สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 ทุกคน วิชาภาษาไทยกับครูปูวันนี้นะคะ เรามาร่วมกิจกรรมเขียนตามคำบอกจากคำศัพท์ที่มีตัวการันนะคะ วันนี้เป็น ชุดที่2แล้วนะคะ ชุดที่1เราเขียนไปเมื่อท้ายเทอม1นะคะ วันนี้คุณครูแจ้งให้นักเรียนไปอ่านทบทวนคำศัพท์ที่มีตัวการันกันมาแล้ว วันนี้เราจะมาเริ่มเขียนชุดที่2กันต่อเลยค่ะ เช่นเคยนะคะ เตรียมสมุดปากกาให้พร้อมค่ะ ถ้าใครยังไม่พร้อม หยุดวิดีโอนะคะ แล้วไปหยิบสมุดก่อน ถ้าใครพร้อมแล้ว เริ่มกันเลยค่ะ เช่นเคยนะคะ นักเรียนเขียนวันที่ให้เรียบร้อย แล้วก็เขียนกลางหน้ากระดาษว่ากิจกรรมเขียนตามคำบอกคำศัพท์ที่มีตัวการันชุดที่2นะคะ และวิธีการก็เหมือนเดิมคือครูจะอ่านคำศัพท์ให้นะคะ มีคำอ่านให้ด้วย นักเรียนเขียนคำศัพท์ตามที่ตนเองได้ยินนะคะ วันนี้มี 10 คำเท่านั้นนะคะ หวังว่าทุกคนได้เต็มแน่นอนนะคะ ตั้งใจ ถ้าใครไม่เต็มก็ไม่เป็นไร ทบทวนความรู้เดี๋ยววันพรุ่งนี้คุณครูจะมาเฉลยคำศัพท์ค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ คำที่1 คำว่าประจักษ์ ประจักษ์แปลว่าแจ่มแจ้งรู้ชัด ปรากฏชัดค่ะ มีตัวการันอะไรเอ่ย เขียนคำศัพท์เลย คำที่2 คำว่าพิทักษ์ พิทักษ์แปลว่าปกป้องคุ้มครอง ได้นะคะ ไปต่อที่คำที่3ค่ะ คำว่าประพันธ์ ประพันธ์แปลว่าแต่งข้อความให้มีความไพเราะเชิงวรรณศิลป์นะคะ เช่นประพันธ์บทเพลงอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ทันกันไหมคะ ถ้าไม่ทันหยุดวิดีโอนะคะ แล้วค่อยๆเขียนนะคะ ไม่ต้องรีบค่ะ ใจเย็นๆได้ค่ะ ถ้าใครทันแล้วไปต่อที่คำที่4เลยค่ะ คำว่าดึกดำบรรพ์ ดึกดำบรรพ์หมายถึงเก่าก่อนเก่าแก่นะคะ เช่นซาก ดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์ดึกดำบรรพ์อะไรอย่างนี้เป็นต้นค่ะ คำที่5ค่ะ คำว่าอาถรรพ์ อาถรรพ์ แปลว่าการทำพิธีตามตำราไสยศาสตร์นะคะ ใบให้นิดนึงมีตัวการันและมีรอหันด้วยนะคะ เรียบร้อยไหมเอ่ย ไปต่อที่คำที่6แล้วนะคะ คำที่6 คำว่า รื่นรม รื่นรมแปลว่าสบายใจ บันเทิง คำที่7ค่ะ คำว่าทิพย์ พยางค์เดียวสั้นๆนะคะ ทิพย์แปลว่าดี วิเศษ อย่างเทวดาค่ะ ตัวการันคืออะไรเอ่ย คำที่ 8 นิมนต์ นิมนต์แปลว่าเชิญเชิญ เชื้อเชิญนะคะ จะใช้กับพระภิกษุสามเณรค่ะ ทันไหมเอ่ย ต่อไปคำที่ 9 คำที่ 9 คำว่าลิฟต์ ลิฟต์ในที่นี้นะคะ เป็นเครื่องกลสำหรับนำคนขึ้นลงในอาคารสูงนะคะ มาจากคำภาษาอังกฤษว่า lift lift นะคะ ใบให้แล้วนะคะ เป็นคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษค่ะ และคำสุดท้ายค่ะ คำว่าภาพยนตร์ ภาพยนตร์ก็คือกระบวนการบันทึกภาพด้วยฟิล์มนะคะ แล้วนำออกฉายให้เห็นเป็นภาพเคลื่อนไหว ไม่ยากแน่นอนนะคะสำหรับนักเรียนที่ทบทวนคำศัพท์กันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะเขียนได้ครบถ้วนนะคะ ทบทวนคำศัพท์นะคะ ถ้าใครเขียนครบแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วก็ส่งงานในกลุ่มส่งงานวิชาภาษาไทยของครูปูนะคะ แล้วก็หมั่นทบทวนคำศัพท์ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ